ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการผสมเกสรบอนสีนะครับแล้วก็จะให้พี่เจ แนะนำวิธีการผสมเกสรนะครับว่าผสมยังไงให้ติด 100% พี่เจบอกว่าเท่าที่ผสมมาก็เกือบ 100% ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
ใช่เนาะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการผสมเกสรนะครับที่ มีเปอร์เซ็นต์ติดสูงนะครับแล้วก็วิธีการดูแลหลังจากผสมแล้วนะครับว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ สวัสดีครับพี่เจครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวให้พี่เจผสมเกสรให้เพื่อนๆดู
ครับ
นะครับอันนี้พี่เจผสมต้นนี้คืออะไรครับพี่
ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองครับ
ศิลาหุ้มทองโอ้ตัวนี้สวยมากครับ
ใช่
ตัวนี้ ทำไมเลือกผสมเกสรเวลานี้พี่
ช่วงนี้ถ้าเรา ดมเกสรอ่ะมันจะได้กลิ่นหอมมา
อ๋อเกสรตัวเมียใช่ไหมพี่
อ่า ใช่ใช่เกสรตัวเมียกลิ่นหอมพวกนี้มันจะดึงให้แมลงอ่ะมาผสมถ้าตามธรรมชาตินะ
ครับ
อ่า เมื่อกลิ่นหอมแมลงก็จะเข้ามาเกาะแล้วเข้ามาผสมถ้าตามธรรมชาติ
อ๋อ ครับก็บอกว่าเกสรตัวเมียมันจะบานก่อนเกสรตัวผู้ใช่ไหมครับพี่
ใช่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 
อ๋อ
เกสรตัวเมียจะบานก่อนเกสรตัวผู้1 วัน
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆนี่เกสรตัวผู้กำลังมีเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่กำลังจะออก
พรุ่งนี้น่าจะ
พรุ่งนี้น่าจะเต็ม
พรุ่งนี้น่าจะพอดีแต่ถ้าเราผสมเกสรตัวเมียแล้วพรุ่งนี้เราเก็บเกสรตัวผู้ได้ไหมพี่
ใช่ใช่ ได้ครับ
อ๋อ
ยังได้เหมือนเดิม
อ๋อยังได้เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนะครับวันนี้มาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าจะ ผสมยังไงให้ติดนะครับแทบจะ 100% เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับถ้าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผสมยังไม่ติดเดี๋ยวลองดูวิธีนี้นะครับว่ามันแตกต่างจากตัวเองยังไงนะครับแล้วก็ตัวเองทำผิดพลาดหรือว่าทำ นอกเหนือจากขั้นตอนที่พี่เจทำยังไงนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเริ่มผสมเลยครับพี่
ครับ ขั้นแรกเราต้องตัด ไอ้กลีบดอกออกก่อน
อ๋อ
เนี่ย เพราะว่า
ทำไมต้องตัดครับพี่
มันผสมยาก ถ้า
อ๋อ
มันบางไอ้ เกสรตัวเมียมันก็จะผสมยาก
อ๋อก็คือเอา ตัวหุ้มเกสรตัวเมียออกเนาะ
ใช่ใช่
เพื่อที่จะผสมเกสรได้นะครับ
ง่ายๆผสมง่ายๆ การตัดก็ตัดลึกลงไปนะ อย่าให้น้ำมันขัง
อ๋อ อ๋อเป็น ทางระบายน้ำด้วย
ใช่ใช่ถ้าน้ำมันขังอาจจะทำให้ดอกเน่าได้
แสดงว่าใน ทางธรรมชาตินี่เกสรตัว เมียมันบานแล้วเกสรตัวผู้ยังไม่บานเนี่ยมัน พอวันหลังมาเกสรตัวผู้มันบานมันจะผสมกันยังไงพี่
ผสมไม่ได้นะครับถ้าตามธรรมชาติเพราะว่า
ถ้าธรรมชาติก็คือเปอร์เซ็นต์ติดน้อยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันจะขับน้ำเหนียวๆมาป้องกัน
แต่
เกสรตัวเมียละ
อ๋อก็คือจะ
ถ้าหลัง 1 วัน
อ๋อวันที่เกสรตัวผู้บานนี่เกสรตัวเมียจะมีเมือกแล้ว
ใช่ ใช่มีเมือกเหนียวๆ
อืมครับ
ใช่ เวลาแมลงไปผสมมันก็ติดตายตรงเมือกเหนียวเหนียวนั่นแหละ
อ๋อ
มันเหมือนป้องกันไม่ให้อะไรเข้าไปข้างในหลังจาก
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นในทางธรรมชาติก็จะเป็น
ผสมแล้ว
ขยายพันธุ์ ในการแทงหน่อขึ้นมาใช่ไหม
ใช่แล้วบางทีมันมีเกสรสองต้นบาน
อ๋อ
มันก็แมลงก็จะไปเกาะเกสรตัวผู้มาเห็นดอกนี้หอมแมลงก็จะ
อ๋อ
มามันก็ได้เหมือนกัน
ในทางธรรมชาติอาจจะไม่ได้ผสมตัวมันเองแต่ว่าก็คืออาศัยที่แบบไม่ว่าจะเป็นลมหรือว่าเป็นแมลง
ใช่ ใช่
ที่นำพาเกสรตัวอื่นมาผสมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
อืมอย่างว่าวันนี้เกสรตัวผู้บานต้นนี้เกสรตัวเมียบานอย่างเงี้
ครับ อ๋ออาจจะเพราะว่าถ้าทางธรรมชาติถ้ามันเกิดมันก็เกิดหลายต้นเนาะมันก็ไม่ได้อยู่เดียวๆเห
ยมัน อยู่ใกล้กัน ใช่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 
มือนที่เราเอามาปลูกในกระถางใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ๋ออ่ะพี่แล้วก็ขั้นตอนยังไงต่อไปทำยังไงต่อครับ
หลังจากตัดกลีบดอกออกเนาะ
ครับ อันนี้คือเวลาสองทุ่มครึ่งเนาะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับเวลาที่เหมาะก็ประมาณนี้นะ
อืม
อากาศกำลังดี
อ๋อแล้วเกสรตัวผู้ก็จะเวลาประมาณนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าคนรอเก็บ
ใช่เราเก็บเวลานี้เหมือนกัน
อืม
เนี่ย
ครับ
นี่เป็นเกสรที่เก็บไว้ตั้งแต่วันที่น่าจะวันที่เท่าไหร่20มั้ง
อ๋อวิธีเก็บเกสรต้องแช่ตู้เย็นไหมพี่
ใช่ต้องแช่ตู้เย็นห่อไว้ใช่ใช่ห่อหนังสือพิมพ์ไว้เอาใช้ใส่ในช่องเก็บผักอ่ะ
อ๋อห่อหนังสือพิมพ์ไว้ อ๋อ
ใช่ห
ค่รับ
อไว้
ก็สามารถ
เขาบอกอยู่ได้เป็นเดือนนะ
อยู่ได้นานเลย
นี่ก็อยู่ได้ประมาณ
อืม
โอ้20 วันแล้วมั้ง
ครับ
เดี๋ยวนี้
โอเค
ครับเนี่ยเราก็มีพู่กัน
อุปกรณ์มีอะไรบ้างพี่แค่พู่กัน
ใช่พู่กันกรรไกรที่ตัดเมื่อกี้พู่กันเนี่ย
ครับ เกสรที่พี่เอามาผสมเป็นอะไรครับ
เป็นธาตุบางแก้ว
หาดบางแก้ว
ใช่ธาตุบางแก้ว
เดี๋ยวเพื่อนๆดูวิธีการนะครับ เนี่ยเกสรตัวเมียนะครับเพื่อนๆตอนนี้ที่เขาบานแล้วก็หอมๆเนี่ยเขาจะยังไม่มีเมือกนะครับ
แล้วก็ ใช่ใช่
แสดงว่า
ยังไม่มีเมือกยังไม่เหนียวเนี่ยจับ
ครับแต่สิ่งที่สังเกตได้เลยคือหอมมาก
สัมผัสดูเลย ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ เอาเริ่มเหนียวแล้วนะ
ครับ
เริ่มเหนียวแล้วนะ
คือเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเฮ้ยหอมหรือยังหรือว่า พร้อมหรือยังคือเมื่อกี้บ่าวท๊อป ได้ลองดมดูแล้วคือ เขาหอมจริงๆ
ใช่
คือมันจะเตะจมูกเลยอ่ะใช่ไหมพี่
ใช่
ก็คือพร้อมเขาพร้อมแล้วนะครับ
ใช่
วิธีการทำยังไงครับ
นี่ ก็พู่กันจุ่มไว้
อืม
อะไรเงี้ยเกสรมาแล้วก็ป้าย
ครับ
ยังไงก็ได้นะเนี่ย
อ๋อ
ป้ายให้รอบ
จำเป็นต้องรอบไหมพี่
เคยลองแบบไม่รอบนะก็ติดนะ
ก็ติดเหมือนกัน
ใช่แต่ถ้ารอบมันโอกาสก็จะสูงขึ้นใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนที่มันสมบูรณ์ของดอก
ครับ
ในรอบของไอ้เนี้ย เผื่อมีรังไข่ที่ไม่สมบูรณ์นี้ใส่หมดเลย
อ๋อ ครับ
แค่นี้แหละ
ครับ
ไม่ยากอะไร
ดูก็ไม่มีอะไรเนาะพี่เนาะ
อ่าใช่ใช่ การดูว่าเกสรที่เราเก็บมายังใช้ได้ไหมมันจะเหมือนแป้งอะครับมันจะไม่เหนียวนะเนี่ย
อ๋อคือมันจะเป็นฝุ่นเหมือนแป้งเลย
ใช่ใช่ใช่ครับถ้ามันเหนียวเหนียวแสดงว่ามันเสียแล้วนะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
แค่นี้ใช่ไหมพี่
ใช่แค่นี้แหละ
แล้วทำยังไงต่อครับทีเนี้ยเอาไว้ในตู้ได้ไหม
อ๋อในตู้ความชื้นจะสูงถ้าเป็นพี่จะ
อืม
ใช้นี้ ใช้ถุงธรรมดาเนี่ย
ครับ
หุ้มไว้
ครอบไว้
ครอบไว้เนี่ยให้มันมีเหลืออากาศหน่อย
แค่นี้เหรอครับ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ เนี่ยแค่นี้แหละ
แล้วยกเข้าตู้ไหมพี่
ใช่ยกเข้าตู้
อ๋อก็คือเลี้ยงในตู้ปกติ
ใช่ใช่พี่ก็จะเลี้ยงในตู้ปกติสัก
อ๋อ
3-4 วันพี่ถึงจะเอา
เอาถุงออก
ใช่เอาถุงออกแต่ว่าตรงนี้ต้องให้มันระบายอากาศด้วยนะ
อ๋อก็คือไม่ได้มัดไม่ได้อะไรนะครับเพื่อนๆก็แค่เอามาครอบไว้เฉยๆแล้วก็
เออไม่ได้มัดเอาแค่ ครอบไปเลย ใช่
ยกเข้าตู้ปกติ
ใช่ใช่ยกเข้า
เนี่ยครับ
ไม่ได้อะไร
ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็เอาเข้าตู้ปกติ
เข้าตู้ ใช่
หลังจากนั้นวิธีการสังเกตว่าติดไม่ติดดูยังไงครับพี่
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้าก้านดอกยังแข็งแรงอย่างเงี้ย ก็ติดนะ
อ๋อนี่กานดอกแข็งแรงอุ้ยตัวนี้ใหญ่มาก
ถ้าก้านดอก้ใช่ ใช่ใช่ อันนี้หลายวันแล้วล่ะ
ก็คือ จะไม่เหี่ยวไม่อะไรเลย
ใช่จะไม่เหี่ยวใช่
แต่ว่าเกสรตัวผู้อาจจะเหี่ยว
เกสรตัวผู้เราตัดเหี่ยวอยู่แล้วครับเราต้องตัดออก
อ๋อ ครับ
เกสรตัวผู้จะเหี่ยวอยู่แล้ว
อ๋อเนี่ยแต่ว่าก้านเนี่ยครับเพื่อนๆนี่ก้านเขายังแข็งแรงแล้วก็ตั้งอยู่เลยนะครับแบบนี้คือติดแน่นอน
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะอันนี้น่าจะ10 กว่าวัน
แล้วถุงที่เราครอบมาเอาออกได้เลยไหมพี่
หลังจาก4 วันเอาออกได้เลย
อ๋อก็เอาออกได้เลย
ใช่ใช่ครับเอาไว้อย่างนี้เลย
ครับแล้ว เราผสมแบบนี้เสร็จก็ปล่อยไว้ในตู้
ใช่ใช่เอาไว้ในตู้เหมือนเดิมเนี่ย
แล้วกี่วันครับพี่ถึง
ประมาณ45 วัน
ประมาณ45วัน
ใช่ดอกฝักถึงจะแตก
เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับเพื่อนๆตัวนี้คือ
เนี่ย
ติดเรียบร้อยแล้วก็
ใช่ใช่แล้วก็ครอบไว้
ตัวนี้กี่วันแล้วครับพี่
น่าจะประมาณ20 กว่าวันแล้วนะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นเป่งแล้วเตรียมแตกแล้วเนี่ย
เนี่ยเพื่อนๆมันก็เหมือนขยายขึ้นเนาะพี่เนาะ
เหมือนเหมือนคนท้องอ่ะที่ว่าใกล้คลอดก็ท้องก็โต
มันใกล้จะแตก อ๋อ
ใช่เหมือนกัน
เนี่ย ครับ เราก็เลยต้องมาครอบไว้ถ้าไม่ครอบก็คือ
มันอาจจะตกพื้น
อ๋อ
มันจะแตกแล้วมันตกเลยนะ
คือมันแตกออกมาเลย
ใช่
กระจายเลย
ใช่แตก
ตามธรรมชาติก็คือเขาก็จะเกิดบริเวณนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ อ่าใช่ครับถ้าตามธรรมชาติ
อ๋อ แต่
การเขาตกเขาก็จะแตก
ตอนนี้เราก็คือป้องกันไว้แตกก็อยู่เนี่ย
ตกพื้น ใช่ ใช่
ก็คือแตกแล้วเราสามารถเอามาปลูกได้เลยไหมพี่
ปกติอะถ้ายิ่งปลูกเร็วก็ยิ่งดีนะ มันจะอัตราเกิดจะดีกว่า
เหมือนว่ามันยังใหม่ๆเลยยังสดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ถ้าหลังจากนั้น 7 วัน20 วันก็ไม่ค่อยดียิ่งนานยิ่งไม่ค่อยดี
อ๋อก็แสดงว่าก็เขาแตกมานี่ก็คือเขาพร้อมแล้ว
ปลูกได้ใช่ปลูกได้เลย แต่ก็ปลูกได้เลย
เนี่ยครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็น ฝักที่ ไม่ได้ผสมพี่เจบอกตัวนี้ฝักไม่ได้ผสม
ใช่มันก็จะเหี่ยว
ก็ เมื่อไม่ได้ผสมมันก็ไม่ติดนะครับ
ใช่ 7 วันก็เหี่ยว
สักประมาณสัปดาห์หนึ่งมันก็เหี่ยวล้มลงอย่างเงี้ยนะครับมันก็เหมือนกันกับที่เราผสมไม่ติดใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่คล้ายคล้ายกันเลย
อ๋อถ้าเราผสมไม่ติดก็ฝักก็จะก้านก็จะเหี่ยวแบบนี้ ตัวแบบนี้คือไม่ติดนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีผสมแต่ว่าตัวนี้ พี่เจไม่ได้ผสมแต่เอามาให้ดูนะครับว่า ถ้าผสมไม่ติดมันจะมีประมาณนี้นะครับ
ใช่
ตัวนี้
นี่นะลูกไม้นี่แหละที่ผสมกับไอ้ เศรษฐีพันล้านไป
อ๋อตัวนี้ลูกไม้นะครับ โอ้สีแดงสวยมาก
ใช่
นี่ ใครชอบโทนแดงๆนี่ครับรอเลยนะครับสวนพี่เจนะครับ
ต้นนี้ผสมกับเกสรเศรษฐีพันล้านไปต้นนี้
อ๋อเศรษฐีเป็นล้านโอ้ถ้าออกมาแดงๆด่างๆนี่
ใช่ใช่ใช่ก็รอลุ้นอยู่
รอลุ้นด่างใช่ไหมพี่
ใช่รอลุ้นว่าจะออกมายังไง
อ๋อตัวนี้สวยเลยนะครับ
แต่ใบเขาจะมันเงา
ใบแข็ง เนาะพี่เนาะ
ใบแข็งมันเงา
ใบแข็งมัน
กระดูกชัดเจน
นะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่การันตีด้วย ผลงานนะครับก็คือผสมพร้อมกันติดหมดเลยพี่เจบอกนะครับแล้วก็
ผสมพร้อมกัน ใช่
เป็นช่วงนี้ด้วยใช่ไหมช่วงฤดูที่เขา
ใช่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 
ผสม
ฤดูที่ฤดูนี้น่าจะติดเพราะว่าสภาพอากาศความชื้นอะไรมันได้หมด
เป็นฤดูที่เขาผสมพันธุ์เลย
ใช่ใช่ตามธรรมชาติก็น่าจะเป็นฤดูที่ดี
ครับ ครับ แล้วตัวนี้ งามวงวาน
นี่เหมือน งามวงวานแต่ยังไม่มีกลิ่นหอม
อ๋อ
แต่ก็เหมือนบานแล้วนะแต่ไม่มีกลิ่นหอมก็ไม่ได้ผสม
ครับ คล้ายๆกับไม่ฝักไม่ค่อยสมบูรณ์ใช่ไหมพี่
รอ ใช่ใช่เดี๋ยวรออยู่มันมีเกสรตัวเมียอยู่มันมีรังไข่อยู่เนี่ยเห็นไหม แต่ว่ากลิ่นมันไม่หอมก็เลยเอาไว้ก่อน
ครับ โอ้โหเพื่อนๆ
น่าจะ
ใหญ่มากพี่เจลองถือให้หน่อยครับ
ใหญ่ปะ
โอ้โหนี่ โอ้โหใหญ่มากครับพี่ ใครชอบไม้ใหญ่ๆตัวนี้งามวงวานนะพี่เนาะ
ใช่ใช่งามวงวาน
โอ้โห
งามวงวานเขาจะเป็นใบแข็งแรงไหม
เพื่อนๆดูนะครับ
ใบใหญ่แข็งแรง
นี่มือผม มือเล็กไปเลยนะครับ โอ้ใหญ่มากสมบูรณ์มาก
ใช่ใช่ใหญ่มาก
เนี่ยใครชอบสไตล์นี้นะครับ
อีกน่าจะอีก2-3 วันก็น่าจะ
ผสมได้เนาะพี่เนาะ
สมได้นะ รออยู่
นี่เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้พรเจ้าสัวดอกไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ติดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ไม่เกี่ยวว่าดอกใหญ่ไม่ใหญ่นะ
ขอแค่ว่าเขาพร้อมมีกลิ่นหอมเนาะ
ใช่ ใช่ให้ดอกมีสมบูรณ์มีรังไข่ตัวเมีย แค่นั้นแหละ
ก็ผสมติดนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆตัวนี้ผสมพร้อมๆกันเนาะพี่
ใช่ใช่
แล้วก็ติดหมดเลยนะครับ
ใช่ติดหมดเลย
เทคนิควิธีการผสมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่เอาเกสรตัวผู้มาแตะเกสรตัวเมีย
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าหลักๆก็คือเราต้องดูสังเกตให้ได้ว่าเกสรตัวเมียมันพร้อมตอนไหนใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้ามันมีกลิ่นถ้าหลักๆคือถ้ามันมีกลิ่นตอนไหนอ่ะ ประมาณ2 ทุ่มนี่แหละยังไงกลิ่นก็มาแล้ว
ครับคือช่วงที่เหมาะสมที่สุดใช่ไหมพี่
ใช่ถ้า
เป็นช่วง
คือช่วงที่เขามีกลิ่นอ่ะ
อ๋อแสดงว่าวันทั้งวันนี่จะไม่มีเลย
ใช่ใช่ มันจะเริ่มมีกลิ่นในช่วงเย็นๆเนี่ย
อ๋อช่วงเย็นๆทุ่มหนึ่งขึ้นไปนะครับเพื่อน
ทุ่มหนึ่งขึ้นไป แต่กลิ่นมันก็จะน่าจะอยู่ถึงเที่ยงคืน
ๆอ๋อแต่ว่าสักประมาณทุ่มหนึ่งขึ้นไปเราสามารถที่จะผสมได้แล้ว
ยังไงนะ ใช่ใช่แต่เวลาที่เหมาะก็น่าจะสองทุ่ม3 ทุ่มประมาณเนี้ย
ครับเพื่อนๆก็ใครที่ลองทำแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับลองเอาไปใช้ดู
ใช่ การผสมตัวเองก็ได้นะ
การผสมตัวเองก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าเราไม่มีเกสรตัวผู้
ครับ
แต่ต้องรอให้เกสรตัวผู้บานก่อน แล้ววันที่เราผสมเราก็หาอะไรมาเช็ดเมือก ไอ้เหนียวเหนียวออก
อ๋อ เช็ดเมือกออก
ใช่เช็ดเมือกเหนียวเหนียว
แล้วก็เอามาผสม
ใช่แล้วก็หลักการเหมือนกันใช่
ติดเหมือนกัน อ๋อพี่เจลองแล้ว
แล้วมีลูกศิษย์ที่ทำแนะนำไปบอกว่าเออถ้ามันมีเมือกก็ไปเช็ดเช็ดออกหน่อย
ติด
ติดเขาบอกว่าติดแล้ว
อ๋อ โอเคเลยครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากลองนะครับอยากลองว่า ผสมตัวมันเองผสมยังไงนะครับ
ให้เช็ด
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ
ได้ได้
โอเคครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ เอาความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ มีไม้ที่กำลังมีดอกอยากทดลองทำก็เอาเทคนิคนี้ไปทำได้
ใช่ครับ
นะ
ใช่
ครับ วันนี้นะครับบ่าวท๊อปกับพี่เจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ